ทำโครงการสร้างคนดี การทำโครงการต่อต้านการทุจริต ผ่าน ศิลปะการแสดงพื้นบ้านวันนี้ ก็เป็นส่วนหนึ่งของการที่สร้างคนดี เพื่อให้เยาวชนได้ตระหนักถึงความเป็นคนดีและความสุจริตผมก็ขอแสดงความชื่นชมยินดีด้วยความจริงใจและขอขอบพระคุณทุกฝ่ายที่มีส่วนร่วมในโครงการนี้ครับขอขอบคุณครับ
ขอกราบขอบพระคุณพณท่านชวนหลีกภัยประธานรัฐสภาและประธานสภาผู้แทนราษฎรท่านประธานในพิธีนะคะที่ให้เกียรติขึ้นกล่าวเปิดงานในวันนี้ค่ะเดี๋ยวเรียนเชิญท่านพักผ่อนด้านล่างสักครู่นะคะ
ครับ
เดี๋ยวเราจะเริ่มพิธีประกาศผล รางวัลในลำดับต่อไปนะคะแต่ว่าช่วงนี้เรามีการแสดงชุดพิเศษใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่แล้วนะครับในลำดับต่อไปนะครับจะเป็นการแสดงนะครับที่ต้องบอกว่าเป็นการแสดงที่แม่ขวัญจิตศรีประจันนะครับจะมาทำการแสดงในชื่อชุดว่าเพลงพื้นบ้านต่อต้านการทุจริตขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ
เออ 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 เอ กราบสวัสดี ทุกท่านการแสดงพื้นบ้านเป็นขบวนกราบขอบคุณประธานชวนหลีกภัย
เอชา เอชา ชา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  น้อยแม่
เอ้ยด้วยสำนักงานปลัดกระทรวงวัฒนธรรมท่านก็ได้จัด กิจกรรมสืบสานความเป็นไทยได้การแสดงพื้นบ้านต่อต้านการทุจริตนี่ว่าเพลงพื้นบ้านต่อต้านการทุจริตสร้างจิตสำนึกไว้สักนิดนะบอกเป็นความใน ต้องขอบพระคุณนะผู้ที่มีการสนับมานวสนุนนะดกราบขอบพระคุณและก็ว่าทานไว้ มูลนิธิต่อต้านการทุจริตนะและฝากนักศึกษานิสิตและฝากเป็นสายสายและขอบคุณศิลปินแห่งชาติจากกระทรวงวัฒนธรรมได้สอนร้องสอนรำลูกหลานไทยขอบคุณทูคอร์ปอเรชั่นที่ให้การเจือจุนท่านได้สนับมาสนุน เอาไว้ขอบคุณเครือนะเจริญนะพกนะขพันนะสนับสนุนทุกงานและที่เป็นไทยไทยธนาคารออมสินนะใครใครก็ไม่สู้นะขอบคุณท่านยังให้กู้กันมาง่ายง่ายขอบคุณสำนักงานนะปปช.ว่าเหนื่อยหนักละหนอทุจริตนอกในท่านต้องให้เข้มมาให้คนนะทุกคนรู้ว่าปปช.นั่นนามีดาบคมแค่ไหนแล้วขอบคุณนักวิชาการนะสื่อสารมวลชนนะอาวุโสหลายๆคนแต่บอกว่าแก่ไม่ได้สมาคมนักข่าววิทยุและโทรทัศน์ช่วยกันนะประกาศคราวนี้ก็ข่าวไป ขอบคุณนักแสดงผู้กำกับ ละครว่าโทรทัศน์ คุณมารุตสารวาทนะนางมาด้วยได้นี่ขอบคุณคุณมารุตนะสารวาทนะศิลปินแห่งชาติคนต่อไป
เอชาเอชา ชาชาชา หน่อยแม่
ศิลปินคนแห่งชาตินะคนหน้าต่อไป พี่หวีวันดำเนินนะฟังเพลินเชียวนะพี่มีเวลา3 นาทีน้องนี้จะไปได้แค่ไหนก็พูดถึงการต่อต้านโครงการทุจริตแม้มันนะมีฤทธิ์เขานี่ก็แรงร้ายว่าโรคทุจริตนะมีฤทธิ์ร้ายแรงมันอยู่ทุกหัวระแหงยิ่งกว่าแหล่งเพราะยุงลายไม่รู้จะปราบกันหมดไหมก็ตั้งใจไว้มั่นนะแต่ก็เชื่อมือท่านประธานชวนหลีกภัย มันทุจริตกันมากมายตั้งแต่ในวัยนะอนุบาลว่าแปะเจียของเรานั้นละมันก็บานตะไทยพอถึงว่าโตขึ้นมาหน่อยไม่ทันสนิทไม่ทันสนมแม่ในมัธยมยังข้อสอบยังผิดได้มันทุจริตคิดร้ายฉันก็ไม่รู้ว่าฉันแค่ตาสีตาสาชาวนาชาวไร่ ทุจริตคิดกิน ทั้งแต่วัคซีนฉีดสัตว์กินทั้งเงินทอนของวัดอุยซัดกันบ้านตาไทย
เอ ชา เอชา ชา ชาชา
จะได้ไปอยู่เป็นเพื่อนกัน
หน่อยแม่
เดี๋ยวป้าหวีส่งข้าวผัด
ทั้งเงินทอนของวัดน่ากินกันบานตาไทยน่ากลิ่นความทุจริตน่าเรื่องผิดเรื่องเช้ากลิ่นความทุจริตน่าเรื่องผิดเรื่องเช้าเหม็นคลุ้งกลิ่นข้าวน่าโชยกันไปไกล นักโกงใหญ่น้ำมันไอย่อยนักกินกันย่อยนักจะไปไหนแล้ว ติดได้ติดด้วยกัน
ถ้าได้ยินเสียงนกหวีดก็ต่างตัวใครตัวมันนะฉันไม่เกี่ยวด้วย
ไม่รู้จักนะ จะหนีไปไหนเดี๋ยวถ้าโดนด้วยกันว่าโกงใหญ่น้ำมันไอย่อยนักกินกันย่อยนักกินกันยับให้โกงใหญ่อะมันไอย่อยนักกินกันย่อยนักกินกันยับนักกินกันในที่ลับนะลาบยศทั้งหลายนะทุจริตนะดัดจริตนะกลายเป็นวิปริตจนความสุจริตนะแทบจะล้มละลายขอรับชั่นแสนชั่วนะพวกตัวโกงกินนักกลืนป่ากล่อนหินนักกัดดินกินทรายนะปากว่าตาขยิบมุบมิบมุบมิบนะช่วยกันโกงปากว่าตาขยิบเงียบกริบช่วยกันโกงนี่ช้างตายทั้งโขลงใบบัวคงปิดนอกกันไม่ได้
เอชา ชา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  หน่อยแม่ ช้างตายทั้งโขลงใบบัวคงปิดไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้ทีไรมันขึ้นใหญ่ทุกทีแต่ใจคอนั้นไม่ค่อยดีพี่หวีส่งข้าวผัดให้ไอโอเลี้ยงอย่างเก่าฉันก็อาราวรออยู่และท่านผู้ชมผู้ดูจะไปกับฉันด้วยก็ได้ถ้าพูดเรื่องการทุจริตมันมีฤทธิ์นี่นะมันโควิดนะยังมาไม่ค่อยจะเท่าไหร่ โกงนั่นกินนี่กินปีกินปนไอ้คนดีมีทุกคนแต่ไม่รู้จะไปบอกใครว่าบ้านเมืองเจริญอีกฉันก็เดินลำบากเป็นโรคน้ำท่วมปาก จะบอกไป แต่นั่นแหละถ้าคนไทยช่วยกันไว้ แล้วก็มั่นใจปปช.นะท่านไม่เฉ ไม่ใช่และสำนักงานปลัดกระทรวงวัฒนธรรมคุณยุพาท่านก็นำละเอามาแจกเอามาจ่ายให้พวกเรารวมใจนะการเอาไว้ สักนิดมาต่อต้านทุจริตนะกันให้ได้ เดี๋ยวเรามาเนี่ย ไปไหนกันแล้ว
มันต้องเหลือใครไว้ส่งข้าวให้แม่มั่ง
อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยว
แม่เขาบอกให้แม่หวีส่ง
แม่ชวีวันพันธุ
ฮะ ให้แม่หวีส่งเหรอ
แม่หวีส่งแม่บัวเรียวก็ส่งได้อยู่ไหนแม่บัวเรียวส่งหน่อยนะส่งข้าวส่งปลา <laughs> แล้วก็เดี๋ยวยังมีอีก นอกจากแม่ชวีวันแม่บัวเรียวแม่ไม่กลัวเลยเชียวนะฉันยังรอง ศาสตราจารย์ดร.สุภชัยจันทร์สุวรรณก็ส่งได้
เอชา เอชา ชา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  หน่อยแม
ประเดี๋ยวจะเกินเวลา3
่
นาที ไม่รีบด่วนเลยนี่บอกความใน ฉะนั้นพวกเราร่วมใจนะกันเอาไว้ทั้งทิศดูสิไอ้การทุจริตจะไปได้สักแค่ไหน เดี๋ยวนี้นะก็โซเชียลแล้วก็มันไปไกลมากฉะนั้นถึงเราไม่เอ่ยปากนิ้วก็กดนะกันไปให้กดกันไปกดกันไปไม่ใช่มากดรูปโป้นี่นะมันมาโชว์มันโมโหไม่หายท่านประธานชวนค่ะในสภาก็เคยมีนักข่าวออกทีวีมานั่ง
แม่
แม่คะ แม่
ไม่เอาพูดไม่
ห้ามกันบ้างพี่
ไม่
แม่
เห็นอะไรไม่ได
แม่ก็ชอบเอาเรื่องจริงมาพูดเล่น
้ ตาก็ไวอยู่เหมือนกันว่าขวัญจิตศรีประจันนะชักจะเกรงใจ เลยขอคุณพระรักษาว่าเทวดาทั้งปวงอีกทั้งบารมีพ่อหลวงให้คุ้มครองเมืองไทยถ้าผู้ใด นั่นหนอ จะมาก่อทุจริตให้มันเป็นโรคโควิดทุกคนไป
เอชา เอชา ชา ชาชาชา หน่อยแม
และให้เป็นโรคโควิดแต่ขวัญจิตไม่ไป3
่
นาทีครึ่งแล้วนะ ขอกราบลาท่านที่ก็ให้ทุกท่านโชคดี เอ้ยมีชัย
สุดยอดมากๆนะคะการแสดงพื้นบ้านต่อต้านการทุจริตนะคะ
โอ้โหนะฮะ
จากแม่ขวัญจิตศรีประจันนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วนะครับสมกับที่แม่เป็นศิลปินแห่งชาติประจำปีพุทธศักราช 2539 ขอเสียงปรบมือให้กับแม่ขวัญจิตศรีประจันต์อีกหนึ่งรอบนะฮะ
สนุกสนานมากๆ
นี่เราอยู่ข้างหลังนี่เราก็เต้นตามจังหวะนะฮะเห็นไหม
ฟังไปหัวเราะไปแล้วก็
เสน่ห์ของศิลปะการแสดงพื้นบ้านของเรานะฮะ
ใช่ค่ะ แถมยังสอดแทรกข้อคิดนะคะ แล้วก็พูดอะไรที่ตรงไปตรงมาตรงใจใครหลาย ๆ คนด้วยนะคะ
ใช่แล้วนะครับว่าแต่ใครจะไปประกันตัวแม่ <laughs> หยอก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 นะฮะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งการแสดงที่บอกเล่าเรื่องราวของการทุจริตผ่านศิลปะการแสดงพื้นบ้านนะครับที่